มีสีดำอ่ะสีน้ำเงินก็อ่ะ
ไอ้น้ำมันยังไงก็รั่วหมดเดี๋ยวมันก็เสื่อมสภาพไปเนี่ย
พวกนี้ใช่ไหม
ยางพวกนี้มันก็เสื่อมน้ำไม่เหลือก็รั่วรั่วเสร็จก็หมดอายุขัย
นี่ได้ ตัวนี้
ขายได้ใหม่
ผมเห็นส่วนมากจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ทำอะไรไม่ได้ผมมาถึงเราผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมไม่ทำยังไง
แต่ตอนนี้มันจะเข้าได้ป่ะ
ลองดูครับ
ยางหมดอายุ
เออ
อาจจะพอได้นะพี่
ส่วนมากจะผูกผูกตามไม่ขอบนี่ก็
ไม่ได้
ตาม
ได้ไหม
อันนี้ถ้าเราเอาไปไป
นั่นแหละ
ได้ป่ะ
อย่างเงี้ยได้ไหม
เอาอันนี้ได้ไหม
ไอ้พวกรางที่เขา
นอกตอนนั้น
เชื่อมรางน้ำฝนเอาแบบเชื่อม
ไม่ได้
ไม่ได้ไอ้นี่อลูมิเนียม
ไม่ได้ไม่ได้
อลูมิเนียมได้
ใช่ไหมเชื่อมได้ป่ะ
ที่แต่รางน้ำมันก็อลูมิเนียมมันเป็นสังกะสี
เหล็กนะ สังกะสี
ไม่
ถ้าจะทำง้างออกแล้วขัดให้ดีแล้วซิลิโคนยาใหม่
เหล็กอะ
โอ้โหยังไม่อยู่
ไม่เห็นว่าไอ้เนี่ย กาวเนี่ยกาวร้อนเนี่ยเดี๋ยวมองมองว่าอีกประเก็นฝาสูบ
ใช่อันนี้มันกันความร้อน
น่าจะได้โอเคซึ่งผมมองแล้วมันไม่น่าจะคุ้มค่าเดี๋ยวเราทำไม่ดีขัดไม่ดีแตกไม่สะอาดการรั่วกลับมาอีกก็จะมองว่า
ทำไม่
ก็ไม่ดีอีกซึ่งหารู้ไหมว่ามันขั้นตอนเป็นไง ยุ่งยากมากเกี่ยวกับช่างไฟเนี่ย ช่าง
ถือว่าไม่เกี่ยวใช่ไหมครับอาจารย์
เปล่าเดี๋ยวพูดเล่นๆมันได้หมดนะช่างไฟทำได้หมดนะแต่มันต้องมานั่งไงไม่ได้ใช้เทคนิคทางด้านไฟฟ้าเลย
เนี่ยของเราเองเราทำได้ของเราเองเนี่ยถ้า
นั่งขัด เราก็รู้ไงว่าโอเคมันรั่วเราก็เริ่มเข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ช่างเขาไม่รู้เข้าใจหรอกเดี๋ยวนะเอาเรียบร้อยนะ
หมุนไหมเนี่ย
หมุนไหมเนี่ยพี่
มิเตอร์
อ๋อมัน
มิเตอร์เสีย
อ๋อมันผูกว่ามันรั่วน้ำ เวลาเราน้ำลงมันจะรั่วนี่
หมุนหมุนนะหมุนหมุนหมุนอยู่
ปกติน้ำลงปุ๊บเรากดปุ๊บ
ไม่หมุน
หมุน
มันจะ
ไม่หมุน
อยู่
ออกมันจะออกนี่แล้ว
ไม่หมุนไม่หมุน
หมุนไหม
ไม่หมุนเฟืองยังไม่ขยับเลย
มันน้อยมากไหมพี่
อ๋อแต่วิ่งไม่หมุน
ไฟมันน้อยมากจนไอ้นี่ป่ะ
แล้วมันออกมาอัด